สวัสดีครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะทำคลิปอะไรนะครับ พอดีวันนี้ได้ไปซื้อ ลองกองจากยะลาในตลาดเมือง ซึ่งผมเห็นว่ามันขายราคา สูงดีแต่มันช่อมันสวยมาก นี่นะครับช่อมันเป็นประมาณนี้แล้วเวลาเราดูแล้วมันสวยเป็นมูลค่าเพิ่มเพิ่มเติมเพิ่มมาก นะครับแต่พอผมจะแกะกินนะครับ งัดมาปั้ง นี่ครับ มันเป็นแบบนี้ครับ อะไรเอ่ย นี่นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องงงว่าทำไมมันได้ยินเสียงแกรกกอกแกรกกอกแกรก เหมือนแปะกาวตอนแรกก็ไม่น่าไม่คิดว่าจะใช่แต่พอแกะแกะดูนะครับดูนะเดี๋ยวผมจะฉีกทีละอัน เนี่ยใช้แรงมากเลยครับในการแกะดู แล้วก็ได้ยินเสียงเสียวปุ๊บเห็นไหม เปลือกมันฉีกเลยครับ นี่เราดู ลองกองบ้าอะไรที่มัน เปลือกมันจะติดกันแบบนี้ไม่ใช่ติดด้วยไม่ได้ติดด้วยแกนต้นแกนมัน นี่ครับ ดูครับความชั่วช้าของแม่ค้า ที่จะเอาของถูกทำให้เป็นราคามูลค่าเพิ่ม ไอเดียเจ๋งดีแต่แม่งโคตรชั่ว นี่ครับดูดูดูครับแกะไม่ได้เลยครับ ดูครับแกะครับเดี๋ยวผมแป๊บนึงขอใช้สองมือนะครับ นี่ครับดู นี่ดูฉีกครับโอ้โหลองกองรุ่นใหม่เปลือกติดกันนะครับ ดูดู เปลือกติดกันดูใช้แรงโอ้โห โคตรทุเรศเลยเนี่ยโอ้โห ดูครับ โอ้โห เป็นไงครับ ไม่คาดคิดว่าบ้านเราจะเป็นแบบนี้ด้วย แล้วตกลงอันไหนของแท้ไหนของปลอมดูครับนี่แกะแล้ว แต่เปลือกมันยังดูครับติดด้วยเปลือก ลองกอง นี่เหรอเสียชื่อเสียงบ้านเราหมดเลย โอ้โหดูมันโกงกัน ดูครับแกะใช้แรงครับโอ้โหไม่ออกครับ <laughs> ดูครับไม่ออกครับดูครับโอ้ โอ้ดูออกมาเป็นสองลูกแบบนี้ เหม็นชัดๆเล่นกาวตาช้างเลย โอ้อ๋อนี่ของแท้หน่อยครับอ๋อแต่มันก็มีเปลือกทา น่าจะเป็นลูกเดิมๆประมาณนี้แหละครับ นี่คือลูกเดิมๆมันแค่แช่วแค่นี้ แต่มันต้องการเพิ่มมูลค่าให้เหมือนเป็นช่อแบบนี้ครับตอนซื้อ นี่ ช่อสวยไหมครับ ทีหลังคราวนี้เราเลือกลองกองบ้านเรา อย่าดูอย่าดูอย่าดูแค่ช่อนะครับ แน่นๆแบบนี้โอ้โหมูลค่าสูงมากแต่เวลาเราดึงนะครับเดี๋ยวจะขอดูว่ามันแปะไหมครับเอ้ย หนึ่งขอเช็คก่อน โอ้มันก็แปะครับแต่มันแปะข้างในดังแป๊กเลย อืม แล้วหนึ่งโอ้แต่นี่เหมือนจะของแท้หน่อยนะครับ อ๋อมันก็ฉลาดเหมือนกันครับยังโชคดียังได้เจอของแท้ ผสมผสมกันไป โอเคครับขอจบแค่นี้ เดี๋ยวจะบอกพิกัดร้านให้